สวัสดีค่ะพี่น้อง รายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่ให้จัดทำรายการนี้ นะคะ เตรียมตัวก่อนตาย ขอบคุณพระเจ้าทุกวันค่ะ สิบนิ้วประนมบังคมยอไหว้ทั้งยิ่งทั้งชาติเมตาแม่เพนนาเอ้ยวันนี้วันจันทร์ก็รับสั้นที่สุขทุกคน พระวิญญาณเต็มล้นและทุกคนบายใจได้ไปวันไปวันนาเอ้ยว่าแม่เอ้ยได้ไปวันไปวันนาเอ้ยให้ได้ไปวันทุกครอบครัวนะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน รายการนี้ นมัสการพระเจ้านำคนรับเชื่ออธิษฐานอยู่ ให้ประเทศไทยอยู่ให้ครบนะคะพี่น้องนะคะ อธิษฐานก่อนค่ะฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือนามใดในโลกวันนี้ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะฮาเลลูยาพระเจ้ายิ่งใหญ่ ประกาศสิกุโกโตโรโฟรกาเซขอพระเจ้าเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเถิดเพคะพันธกิจจะได้ไม่ล่มผีมารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนในพันธกิจของพระเจ้าต่อไปเพคะฮาเลลูยาขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้ลูกอภิญญาอาจารย์แอดและลูกทุกๆคนลูกศิลตาน้องรวยน้องนอบน้องสอยและหลายๆท่านด้วยกันที่ฟังคลิปนี้และแชร์ต่อเป็นท่อพระพรนะคะทุกวันฮาเลลูยาประกาศซิรุโกโฟรกทำมา5 ปีแล้วน่าได้รับการหนุนใจจากเพื่อนๆมากมายประกาศเซจากพี่น้องทั่วโลกวรกตินนุโกโลโคซีได้รับเป็นโพสต์สาธารณะบ่อยวรกตินนุโกโฟรกตินกเซขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีที่ให้จัดทำนะคะรัตกาซินุตโกโฟขอแผ่นดินสวรรค์เกิดที่บ้านท่านทุกบ้านรัตกาเซนโกเซขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน สดุดี145ข้อ18พระองค์ทรงอยู่ใกล้ทุกคนที่ร้องทูลพระองค์ที่ร้องทูลพระองค์ด้วยความสัตย์จริงนะอย่าโกหกต่อพระเจ้านะคะ Thank Jesus ก่อน Thank Jesus Praise Lord Praise Lord for everything for healing Thank Jesus Praise Lord Praise Lord ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งสำหรับการรักษาขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงวันนี้เพลงใหม่นะคะ ยามพระเจ้ามา พาโลกาสนั่นในทุกวันได้สุขสันต์ทั่วโลกา ลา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  ลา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 มาเรามาใครชนะไปถึงเส้นชัยได้มงกุฎสวรรค์นั้นผ่องอำไพ ถึงหลักชัยรับที่หมายจากพระเจ้าเอ๋ยถึงหลักชัยรับที่หมายจากพระเจ้าเอ๋ยลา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  ลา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 เสียงไม่ค่อยมากวันนี้นะคะ พระองค์ทรงอยู่กับใครทำกิจใดก็ชนะทุกอย่างพระองค์ทรงเจิมเสริมสร้างให้งานทุกอย่างสำเร็จบริบูรณ์ พระองค์ทรงอยู่กับใครทำสิ่งใดก็ปลอดภัยทุกอย่างพระองค์ทรงเจิมเสริมสร้างให้งานทุกอย่างเกิดผลล้นใจให้เกิดผลทุกคนนะคะ สลาตาราเช ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนบ้ายก็พูดได้เป็นโรคไรให้ได้ทั้งเพอ้าวสรรเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้า อธิษฐานจนน้ำตาไหลทิ้งบาปไปกับใจเชื่อพระเจ้าพระองค์ทรงเปลื้องโศกเศร้าเชื่อพระเจ้าพบความรอดทุกคนอธิษฐานเหมือนไฟคุกรุ่นสำนึกพระคุณจึงได้เกิดผลสภาพผิดกับจิตกายต้นขอเต็มล้นในพระวิญญาณเด็กเล็กหนุ่มสาวเฒ่าแก่เฝ้าดูแลร่วมอธิษฐานจนตายชายเป็นสัญญาณเพื่อเดินผ่านเข้าสวรรค์นั้นอาเมน มาอธิษฐานก่อนลูกขอบคุณลูกวรกรด้วย ผู้เจริญเมตตาหน้างามนักอีกวงพักนละอองผุดผ่องใสแสนสำราญเบิกบานดวงฤทัยความทุกข์ใดไม่มีมาแผ่วพานยามตื่นหรือหลับก็สบายทั้งกายจิตหากนิมิตเป็นฝันดีทุกสถานจะมีพระเจ้าคุ้มภัยในทุกการสุขสรานท่านปกป้องคุ้มครองกายผู้เจริญเมตตาคราตายแล้วจิตแน่แน่สู่สวรรค์นั้นจุดหมายให้เร่งภาวนากันเถิดทั้งจริงใจยังไม่สายก่อนตายให้เร่งทำฉะนั้นพระเจ้าให้เร่งทำทุกวันหน้าอย่าเอาหนึ่งตะลันฝังดินอย่าเป็นคริสเตียนวันเดียวคือวันอาทิตย์เราต้องเป็นคริสเตียนทุกวันนะ มาเฝ้าเดี่ยวทุกวันแบบนี้ลูก ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้าเราไม่เอาหนึ่งตะลันฝังดินกันขอบคุณลูกราตรีด้วยนะคะ ทูตสวรรค์ร่วมกันบรรเลงขอพระพรลงมาทั่วทิศขอพระคริสต์ทรงนำทั่วลาสิ่งชั่วร้ายหายไปในพริบตาพระบิดาทรงช่วยอวยพรชัยวลาตาราชีฮาเลลูยา นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมนโลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาบำเพ็ญธรรมกันทั่วโลกาพาสุขสันต์โจรไปนั้นแหละให้หมดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฝ่าผ้าเปียงลงมาก็อย่าวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี้คุ้มครองนะแม่พระเจ้านี้คุ้มครองทำแต่ความดีพระเจ้าคุ้มครองนะพระเจ้าให้มงกุฎสวรรค์ทุกคนคนที่ทำความดีกันนะแข่งกับเวลาขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนช่วงนี้ภาษาอังกฤษเป็นไทยแปลนะคะอธิษฐานก่อนค่ะพี่น้อง พระคำที่ได้จากพระเจ้าทุกอย่างต้องอธิษฐานก่อนแล้วเข้าใจนะคะฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นโลกผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือนามใดในโลกลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะวันนี้ขอแบ่งปันพระคำอังกฤษเป็นไทยขอพระเจ้าเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของลูกและลูกทุกคนด้วยเถิดให้เข้าใจข้อล้ำลึกในพระคัมภีร์ เพราะพระคำของพระเจ้านั้นมีชีวิตทรงพลานุภาพคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุแม้กระทั่งจิตและวิญญาณข้อต่อและไขกระดูกวินิจฉัยความคิดและท่าทีในใจฉะนั้นพระคำในวันนี้เป็นฤทธิ์เป็นเดชเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นชีวิตแทงทะลุจิตญาณทุกดวงให้เกิดผลร้อยเท่าทุกคนด้วยเถิดให้ขึ้นสวรรค์ทุกคนไม่ตกหล่นแม้แต่คนเดียวในวันนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนขอบคุณคุณลูกสมชัยด้วยนะ ลูกวรกรด้วยนะลูกป๋อมด้วยขอบคุณทุกลูกเลยนะ ในยอห์น บทที่4ข้อ34เวอร์ชันอังกฤษว่า Jesus said to them พระเยซูตรัสกับเขาว่า My food is to do the will of him เห็นไหม อาหารของเราคือการกระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์หมายถึงพระเจ้าหรือพระบิดานั่นเองนะคะ Who sent me ผู้ส่งพระเยซูมาผู้ส่งเรามา and to finish his work และทำงานให้สำเร็จเห็นไหมสำเร็จช่วยคนปลด บาปคนทั้งโลกได้เห็นไหมเล่างานนี้พันธกิจที่ยิ่งใหญ่พี่น้องพระเยซูมาวายพระชนเพื่อ พันธกิจที่ยิ่งใหญ่ที่พระบิดาพระเจ้าบนสวรรค์นั่นแหละส่งพระเยซูมาเกิดเพื่อที่ช่วยคนให้พ้นบาปและคำสาปแช่งดีไหม นั่นแหละ แต่งเป็นกลอนดังนี้นะคะพระเยซูตรัสกับเขาว่าอาหารมานาเราคือการทำน้ำพระทัยของพระบิดาผู้ทรงใช้พระเยซูมาพระบิดาบนฟ้าทรงมาทำให้งานสำเร็จบริบูรณ์นะ พระบิดาบนฟ้าส่งพระเยซูมาทำให้งานสำเร็จนั่นเองไม่งั้นงานไม่สำเร็จเราทุกคนก็เหมือนกันถ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้อยู่กับเราก็ทำงานไม่สำเร็จพระเจ้าทรงอยู่กับใครทำสิ่งใดก็สำเร็จทุกอย่างเหมือนไม่เป็นให้สำเร็จทุกอย่างนะเพราะว่าพระเจ้าอยู่ด้วยนั่นเองถ้าพระเจ้าไม่อยู่ทำไม่ได้พี่น้องขอบคุณลูกศิลตาด้วยพระเจ้าอวยพรลูกยอห์นบทที่6ข้อ38 For I have come down from เห็นไหม heaven พระเจ้านั่นนะเพราะว่าเราได้ลงมาจากสวรรค์นะเห็นไหมพระเจ้าคือพระเยซูลงมาจากสวรรค์นะ heaven แปลว่าสวรรค์ not to do my own will เห็นไหม ไม่ใช่เพื่อการกระทำความประสงค์ของเราเองไม่ใช่ความประสงค์ของพระเยซูเองนะ but the will of him who sent me เห็นไหม แต่ เพื่อกระทำตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ใช้เรามาเห็นไหมพระเจ้าที่ใช้ลงมาพระเจ้าที่ใช้พระเยซูมานั่นเอง พระเยซูทรงมาจากสวรรค์ไม่ใช่ทำตามใจพระองค์ได้ แต่ ทำตามพระประสงค์ของพระบิดาผู้ใช้พระเยซูมาให้สำเร็จนะคล้ายกันเลยบทนี้นะคะคล้ายกัน และก็พวกเราก็เหมือนกันฉะนั้นทำตามมนุษย์ไม่ได้พี่น้องบางคนว่าอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่เอานะคะใน1 เปโตรบทที่4ข้อ2ไม่เป็นก็ส่งไปทั่วแล้วนะคะ ท่องจำบทนี้เพื่อจะได้ไม่ดำเนินชีวิตที่ยังเหลืออยู่ในโลกตามใจปรารถนาของมนุษย์แต่ตามพระประสงค์ของพระเจ้าฉะนั้นแม่เพ็ญจะทำตามที่พระเจ้าทรงนำตื่นตั้งแต่ตีสองกว่าตีสองครึ่งทุกวันตอนนี้แล้วก็เขียนเขียนแล้วก็อธิษฐานภาษาแปลกๆส่งทั่วโลกให้คนเนี้ย หมดนะคะปลดบาปและคำสาปแช่งช่วยให้คนพ้นไฟกันแล้วก็อธิษฐานเผื่อคนทั่วโลกนะพระเจ้าให้ทำ แล้วก็พระเจ้า ให้เห็นไหมโพสต์ที่ได้เป็นสาธารณะหมายถึง อีกคนนึงเขียนมาบอกว่าโพสต์เนี่ยเป็นสาธารณะทุกคนเลยว่านี่กล่าวพยานนะ ไม่เป็นบอกว่าไม่เป็นอธิษฐานให้ได้โพสต์สาธารณะหมายถึงคนติดตามเยอะนะแล้วก็เขียนที่หัวข้อว่า โพสต์ของคุณเป็นสาธารณะนึกออกไหมพี่น้องแต่บางคนนี่ไม่ได้มีแต่เขียนว่าสาธารณะส่งไปสาธารณะส่งไปสาธารณะแต่ไม่ได้คำว่าโพสต์ของคุณเป็นสาธารณะนั่นน่ะถ้าได้คำว่าโพสต์ของคุณเป็นสาธารณะนั่นแหละคืออธิษฐานของพระเจ้าสำเร็จแล้วไม่เป็นอธิษฐานขอให้ได้โพสต์สาธารณะเพราะอะไรรู้ไหมคนฟังเยอะคนแชร์เยอะคนติดตามเยอะนึกออกไหมนั่นเนี่ย เขาบอกว่าต้องมีสาระและนำไปใช้ประโยชน์ชีวิตประจำวันได้และสอนคนพ้นไฟต้องมีคุณธรรมโพสต์บางโพสต์ได้เช่นกินข้าวมา ไม่มีสาระอะไรใช่ไหมเขาก็ไม่ได้เขียนว่าโพสต์คุณเป็นสาธารณะและพี่น้องนึกออกไหมต้องแยกเนี่ยเมื่อวานแม่เป็นแย่ แม่เป็นบอกอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่เข้าใจแม่เป็นเลยบล็อกเลยคนไหนไม่เข้าใจอ่ะแม่เป็นจะบล็อกหมดนะเพราะว่าขี้เกียจตอบ เพราะเรื่องไร้สาระพี่น้องนะเพราะแม่เป็นบอกว่า บางวันก็ไม่ได้นะเพราะสาธารณะนะถ้าเนื้อหาไม่รัดกุมเนื้อหาไม่ได้ชวนให้คนทำความดีเยอะๆนะหรือให้ทลายแก๊งเลยบนยาเสพติดนะข่าววันนี้เห็นไหมยาเสพติดแล้วก็ฮาลาวีนตายตั้ง153คนที่เกาหลีใต้นะพี่น้องนั่นเลยอย่าไปเที่ยวแม่เป็นไม่เที่ยวผิด นะใครชวนไปไหนไม่ไปเพนะแล้วข่าวลูกฆ่าแม่เห็นไหมฟันชึกชึกชึกเย็บ17เข็มเห็นไหมนั่นแหละยาเสพติดเพตอนนี้ยาเสพติดเม็ดละ8.50 บาทต้องระวังพี่น้องต้องช่วยเป็นหูเป็นตาให้ตำรวจแล้วก็ต้อง ลูกหลานเคยเป็นนั่นต้องมาบำบัดนะให้เชื่อพระเจ้าพระเจ้าแตะปุ๊บเลิกยาเสพติด นะ ฉะนั้นใครมีพระเจ้าอยู่จะไม่เขียนว่าใครเพจะ พูดว่าอาเมนฮาเลลูยาพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าอยู่ด้วยพระเจ้าสถิตด้วยให้สันติสุขครองใจท่านนะมีแต่อาเมนอาเมนอาเมนนั่นแหละพระเจ้าอยู่ด้วยนะก็มี love ความรัก joy ความชื่นชมยินดี peace ความสันติสุข long suffering ความอดทน kindness ความปราณี goodness ความดี faithfulness ความซื่อสัตย์ gentleness ความสุภาพอ่อนโยนและ self-control การรู้จักควบคุมคนตนเองควบคุมตนเองให้อยู่ในกรอบของพระเจ้าไม่ให้ผิดกฎ ไม่พูดปดไม่ลักทรัพย์ไม่ล่วงประเวณีกันไม่คบชู้สู่ชายไม่ว่าใครเพไปเขียนว่าเพื่อนให้เพื่อนสะดุดบาปพระเจ้าบอกแล้วใครบ่นคือบาปเนี่ยมือชอบเขียนว่าคนโน้นคนนี้นั่นแหละไม่เป็นบล็อกหมดนะใครที่เขียนว่าไม่เป็นไม่เอาไว้เพราะว่าเหนื่อยพี่น้องพออ่านอ่านอ่านต้องเป็นหมื่นหมื่นโพสต์นู่นวันวันอ่านเป็นหมื่นตาแฉะหมด เสร็จแล้วบางคนเขียน ชมอาเมนพระเจ้าอวยพรนะแม่พระเจ้าเสริมกำลังแม่เอาอ่านแต่คนที่ว่านะเขียนมาว่าแม่เป็นจะบล็อกหมดเพราะไม่เอาไว้พี่น้องมันรกสมองไร้สาระนะคะ ถ้าใครมีพระเจ้านะ จะไม่ต่อว่าเลยแต่ถ้าใครไม่มีพระเจ้าเขียนได้เรื่อยเขียนว่าเพื่อนเรื่อยและเพื่อนสะดุดบาปทันทีอย่าไปทำหน้าที่ว่าคือพระเจ้าพิพากษาเองวันสุดท้ายพระเจ้าพิพากษาเองคนนี้ดีลูกปุ๊กปิ๊กดีลูกวรกรดีลูกป๋อมดีอาจารย์แอดดีอาจารย์แอดหนุนใจดีมากนะบอกแม่คนที่ว่าแม่นั้นบาปอย่างแรงนะแม่ช่วยประกาศข่าวประเสริฐทั่วโลกภาษาอังกฤษด้วยใครทำได้ละแม่แก่แล้ว69ขวบแล้วน่าจะหนุนใจแม่นะ อ้าวขอบคุณพระเจ้าก่อนขอบคุณอาจารย์แอดด้วยน่าหนุนใจมาดีมาก ลูกอภิญญาด้วยหนุนใจดีมากนะคะ ขอบคุณพระเจ้าก่อนสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือนามใดในโลก วันนี้ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะลูกจะน้อมนำพระคำไปปฏิบัติและแชร์ต่อเป็นทอดพระพร นะคะแล้วขอบคุณพี่รัตดาด้วยหนุนใจดีมากนะอันดับหนึ่งเลยแหละที่ยืนหยัดอยู่ได้ก็บอกเป็นทหารเอกอย่าท้อน้องอย่าท้อนะวันนี้ทำให้ทราบว่าพระเยซูตรัสว่าอาหารของเราคือการกระทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาซึ่งใช้พระองค์มาให้งานสำเร็จพระเยซูมาจากสวรรค์เพื่อทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าเห็นไหม เราทุกคนก็เหมือนกันต้องทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าไม่ดำเนินชีวิตที่เหลืออยู่ตามมนุษย์อีกแล้วตามใจตนและตามใจมนุษย์เราไม่เอาอีกแล้วต้องตาม พระทัยของพระเจ้าโน่พระเจ้าสั่งเนี่ยที่แม่เพนได้ทำเนี่ยพระเจ้าบอกว่าลูกมีแฟนเพลงตั้ง50,000มีลูกศิษย์ตั้ง50,000ทำไมไม่ช่วยพ่อล่ะ แม่เพนคิดตลอดเลยแม่เพนถึงทำเห็นไหมเอาขอบคุณลูกปิ๊กด้วย อาเมนอาเมนฉะนั้นจะฟังเสียงพระเจ้าแม่เพนจะฟังเสียงพระเจ้าขอให้โตฝ่ายวิญญาณทุกคนด้วยเถิดในวันนี้ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนและพระเจ้าสกิดนะคะตอน สกิด หลัดผ่านนั่นเองที่หูมาสู่จิตว่า ลูกตอน พระเยซูนะตอนพ่อเรียก พระองค์จะเรียกแทนพ่อพ่อทุกคำพูดเพราะ นะตอนพ่อประกาศนะโอ้ยต้องเดินเป็นพันๆลี้เห็นไหมพี่น้องน่าสงสารแล้วเปาโลก็เหมือนกันต้องเดินทางกันเป็นพันๆลี้ทุกคนเลยเรานี่นั่งประกาศง่ายๆนี่พี่น้องนั่งเท่าแต่แชร์นี่แชร์อาเมนอาเมนแล้วส่งต่อนี่บายผึดผมไม่เป็นนั่งแชร์ส่งต่อแล้วเดี๋ยวนี้พูดส่งต่อนะบายผึดเมื่อก่อนนี่ลำบากนะนั่นแหละ ทีนี้พระคำ 31,098 ข้อพี่น้องต้องไปอ่านให้จบแล้วพี่น้องจะเข้าใจว่าคนสมัยก่อนนี่ลำบากกว่าพวกเราพวกเรานี่ได้แต่แชร์พระพรต่อแชร์พระพรต่อง่ายที่สุดแล้วบางคนยังไม่แชร์อีกยังเอา1 ตะลันฝังดินอีกเอาขอบคุณลูกพูนทรัพย์ลูกจักริดด้วยนะพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนช่วงนี้รับเชื่อ ก่อนรับเชื่อ ให้ทราบว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูทรงมรณา3 วันก็ฟื้นไม่มีใครทำได้อีกแล้วพี่น้อง พระเยซูทรงมรณาเพื่อไถ่บาปคนทั้งโลกปลดบาปและคำสาปแช่งพันธกิจของพระเจ้าจึงได้ดังสะเทือนฟ้าสะเทือนดินไงพี่น้องช่วยคนชั่วมากมายเหมือนไม่เป็นนี่เมื่อก่อนชั่วสุดๆดีสุดๆได้เพราะพระเจ้ามาควักใจทิ้งนั่นเองพี่น้องไม่งั้นเร่อตายเลยชาตินี้นะต่อไปพระเยซูทรง มาพิพากษาโลกใครทำดีทำชั่วพระเจ้ารู้หมดจดไว้หมดแล้วทูตสวรรค์ไปบอกพระบิดาแล้วฉะนั้นใครอย่าทำชั่วอีกเลยนะทำชั่วในที่ลับยังจับได้ด้วยที่พระเนตรของพระเจ้าไม่เป็นบอกทุกวันฉะนั้นอย่าชั่วพระเจ้าเห็นแล้ว และพระเจ้าเนี่ยจะ มารับคนที่ทำดีไม่มีที่ตินะใจสัตย์ซื่อมือสะอาดนะเหมือนเอโนกรับขึ้นหวันเลยพี่น้องและพระเจ้าให้มงกุฎสวรรค์ตอนเป็นๆนี่แหละวันที่21กรกฎาคม20พี่น้องไปดูในเทปได้นะคะในคลิปได้ไม่เป็นส่งไปแล้วทั่วโลกแล้วนี่พวกเราทุกคนก็ได้เนี่ยมงกุฎแห่งความชอบธรรมมงกุฎแห่งชีวิตมงกุฎแห่งพระสิริมงกุฎเนี้ยที่ไม่เป็นได้มงกุฎไม่เน่าเปื่อยนะคะใจสัตย์ซื่อมือสะอาดเผยแพร่ทุกวันนะเพราะเป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าพระเจ้าให้ทำและมงกุฎที่รีจอยความยินดียินดีตลอดเวลาเมื่อไหร่พระเจ้าจะมาก็ไปเมื่อนั้นแหละน่ายินดีตลอดทำแต่ความดีตลอดแข่งกับเวลาใครว่าก็ไม่สนไปฟังแต่เสียงพระเจ้าขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน รับเชื่อขอบคุณลูกๆทุกคนที่นำคนมารับเชื่อในรายการนี้นะยกเสียงขึ้นเลยลูกฮาเลลูยา ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูก ผูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไป เคยทำผิดบาป ขอสารภาพกลับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าข้าพระบิดา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิต เปลี่ยนจิตใจใหม่ ชุบชีพใหม่ ปลดเวรกรรมคำสาปแช่ง ปลดพันธนาการ ผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หยุดบาปเวรกรรม ทำแต่สิ่งดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัย ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อ ขอบพระคุณพระเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าปรบมือถวายเกียรติพระเจ้าค่ะปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยสวรรค์ก็ปรบมือใหญ่เลยคนบาปหนึ่งคนกลับใจสวรรค์ก็ โอ้ยปรบมือดังสนั่นเลยนะคะพี่น้องขอบคุณลูกสุพินด้วยพระเจ้าอวยพรนะลูก ขอบคุณนะทุกลมหายใจไม่ว่าอยู่ไหนตั้งใจขอบคุณ ขอบคุณด้วยพระเมตตาพระบริสุทธิ์จากฟ้าทรงลงมาช่วยคนขอบคุณนะที่ทรงรักษาทรงเยียวยาชุบชีวิตเกิดใหม่ขอบคุณทรงอารักขาทุกวันเวลาพระองค์ทรงคุ้มภัย ขอบคุณนะพระเจ้ายิ่งใหญ่เหนือพระใดๆในโลกาเอ่ย ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า ทุกคนให้เลิกทำชั่วให้กลัวพระเจ้าทุกคำเช้าให้ทำความดีในทุกทีพระเจ้าเห็นหมดใครพูดปดลงนรกบึงไฟรีบกลับใจมาเชื่อพระเจ้าได้ข้าววันข้าววันออกมาแม่เออได้ข้าววันข้าววันนะไม่ทำชั่วอีกมาเชื่อพระเจ้าเข้าหวันหมดเลยขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนช่วงนี้อธิษฐานเผื่อประเทศไทยใครผิดหวังหนี้สินกำพร้าอย่าร้างใครลำบากเหลือเกินจะฆ่าตัวตายไม่ต้องฆ่าใครขายที่ดินไม่ได้ก็มาหาพระเจ้านะคะขายได้หมดปลดหนี้ได้หมดและอย่าลืมพระคุณพระเจ้าล่ะมารับใช้พระเจ้ารีบรับใช้เพราะเวลาจะหมดแล้วพี่น้องนะไปเบื้องบนนะอยากรับใช้กันเต็มที่เลยแต่ไม่มีโอกาสเพราะว่าตอนอยู่โลกนี้เราไม่รับใช้ไงเราเที่ยวไงกินเที่ยวนั่นแหละไปฮาโลวีนกันตาย153ศพเป็นไหมเราไม่ไปไหนเพ่ใครชวนไปไหนอย่าไปพี่น้องช่วงนี้นะทำแต่ความดีแข่งกับเวลารอพระเจ้ากันยกเสียงขึ้นเลยค่ะฮาเลลูยา ข้าแต่พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะทั้งความมั่งคั่งเกียรติจากพระองค์ทรงครองอยู่เหนือทุกสิ่งฤทธานุภาพอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงกระทำให้ใหญ่ยิ่งและประทานกำลังแก่คนทั้งปวงบัดนี้ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะวันนี้ขอพระเจ้าทรงเจิมด้วยไฟบัพติศมาด้วยไฟขอพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ออกฤทธิ์ในชีวิตทุกคนให้เกิดผล100 เท่า60 เท่า30 เท่าตามที่หว่านไปด้วยเถิดเพคะในวันนี้ฮาเลลูยาพระเจ้า abundant word ให้แก่ทุกคนวลกาซีนุโกโฟ ยาเสพติดหมดไปในประเทศไทย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้หมดไปในประเทศไทย พี่น้องอธิษฐานกันเรื่อยแล้วเดี๋ยวก็หมดวันนี้จับได้อีกเยอะโน่แล้วตะกาชิโฮโลโกเซนังโกเซเรพังราบคาบหลายที่โน่นะเราช่วยกันอธิษฐานนะคะวรกาชิโนโกโฟเรกาเซพ่อฆ่าลูกลูกฆ่าพ่อลูกฆ่าแม่กันเต็มไปหมดทั้งเมืองแล้วยาเสพติดเต็มไปหมดแล้วพี่น้องช่วยกันสอดส่องดูแลลูกหลานถ้าใครเป็นต้องมาฟื้นฟูแล้วมาหาพระเจ้าได้พระเจ้าแตะปุ๊บหายเลยพี่น้องไม่ต้องติดยากันเองไม่ต้องบ้ากันเองกันฆ่ากันเต็มไปหมดแล้วฮาเลลูยาประกาศชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าทำคนตายฟื้น ทำคนใบ้พูดได้หูหนวกหายเดินบนทะเลได้ใครเดินได้อะพี่น้องลาตกาชินุโกโฟสาวกเห็นคิดว่าผีนะพระเยซูบอกไม่ใช่พระองค์เองลาตกาชิโนโกโฟนังกาเซนังกาเซนะฮัลังกาเซไม่ใช่เป็นพระองค์เองนี่แหละ ไม่ใช่ผีแต่พระเจ้าทำอัศจรรย์ได้หมดเคลื่อนภูเขาได้ใช่ไหมอาลากาชิโนโกโฟรกาเซนกาเซแยกทะเลให้เราเดินได้เห็นไหมเล่าพอกองทัพฟาโรห์มาก็ตายหมดเห็นไหมเล่าให้ตายหมดเลยแต่กองทัพเราเนี่ยผ่านพ้นไปด้วยดีสวัสดีมีชัยเห็นไหมเล่าพระเจ้าทำมาแล้วฉะนั้นอย่าลืมพระคุณพระเจ้าลากาชีจุกุโกช่วยอิสราเอล ลาตกาชีนุโกโฟรกาเซช่วยประชาชน ลาตกาบรรพชนของเราตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นู้นปารกาตโนโฮโลโกชีนโกโฟรกาเซจงชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้าทุกขณะจิตแล้วเจ้าจะอยู่รอดปลอดภัยพระเจ้าตรัสไว้นี้ลาตกาชีให้พระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยต้องพึ่งพาพระเจ้าอย่าพึ่งตนเองวลกาชีนโกโฟรกาซีนกาซีนโกเอามือขวาวางไว้บนหัวคนที่ป่วยอยู่นะคะ ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาช่วยด้วยเถิดเพคะคนที่เจ็บป่วยขอพระเจ้าทรงเปลี่ยนเซนใหม่ให้เขาด้วยเถิดเปลี่ยนเซนใหม่ให้คุณสมบูรณ์ไทยนิคมณัฐวรรณการจันทยมและเปลี่ยนเซนใหม่ให้ลูกอภิญญาลูกวรกรลูกป๋อมลูกๆทุกคนลูกสุพิน ลูกศิลตาอาจารย์แอดและทุกท่านที่ฟังคลิปนี้ เหมือนเกิดใหม่เลยนะคะเข้มแข็งแข็งแรงเหมือนนกเอ็นซีนั่นแหละวาลังกาซีโฮโลกาซีนโกโฟรกาเซนกาเซมีแรงมีพลังที่จะยืนหยัดต่อสู้กับพยามารได้เอาความจริงคาดเอวความชอบธรรมคาดอกโลกคือความเชื่อหมวกเหล็กคือความรอดสวมรองเท้าก้าวประกาศข่าวประเสริฐกันและมือถือพระแสงแห่งพระวิญญาณคือพระวจนะของพระเจ้าฟาดฟันพยามารให้หลุดลุ่ยไปหมดเลยนะความมืดมาจากซาตานแต่พระวิญญาณให้ความสว่างท่องจำไว้นะผีมารมันลักฆ่าทำลายแต่พระเจ้ามาให้ชีวิตเราชีวิตนิรันดร์ชีวิตที่ไม่เน่าเปื่อยไม่เอาอีกกระเร่อแล้วพี่น้องฉะนั้นเราเอาชีวิตนิรันดร์กันไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดเหนื่อยเหลือเกินชาตินี้น่าลำบากเหลือเกินพี่น้องต่อไปเราก็อยู่บนหวันกันแล้วลาตกาชินุโกโฟเรกาเซนังกาเซขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่ให้จัดรายการนี้ลาตกาชินุโกโฟทุกโศกโรคภัยหมดไปตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทำมาค้าขึ้นศัตรูหมู่มารวินาศสันติเดินทางปลอดภัยพระเจ้าอารักขาทั้ง24ชั่วโมงขอให้ปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์ความยากจนเข็ญใจอันตรายใดๆไม่มาแพร่พานลูกหลานของพระเจ้า ธรรมิกชนของพระเจ้าต้องยืนยงพันชั่วอายุ ขอพระเจ้าประทานทรัพย์มากมีทวีคูณเรื่อยไปชนะมารได้ร่างกายแข็งแรงชนะอุปสรรครักคุดพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำทุกคนแห่งผู้ใดอ่อนแอขอพระองค์ทรงเสริมแรงขอรับแสงจากพระเยซูผู้เดียวทุกโศกโรคภัยหมดไปผีมารตนใดไม่มายุ่งเกี่ยวขอเชื่อพระเยซูผู้เดียวพระคำยึดเหนี่ยวถึงหลักชัยทุกคนด้วยเถิดจับสายทองของพระเจ้าไปหลักชัยกันทุกคนพี่น้องอย่าเอ็นซ้ายเอ็นขวาอย่ากบฏต่อพระเจ้าอย่าเป็นคนหน้าซื่อใจคดอย่าน้ำกลิ้งบนใบบอนเด็ดขาดนะคะพระเจ้าไม่ชอบนะพระเจ้าให้พินาศหมดเลยวันสุดท้ายอะคนไหนที่หน้าซื่อใจคดอะต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างแต่ไปไหว้รูปเคารพอีกพระเจ้าจะให้พินาศหมดเลยนะหวางไปแล้วไปเบื้องบนพระเจ้าไม่รู้จักด้วยนะคะฉะนั้นวันนี้ขอขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน10 นิ้วประนมและบังคมขอลาต่อชาวรับมาฟังวาจาสาวเป็นนาเอ้ยว่าแม่เออฟังวาจาสาวเป็น นาเอ้ย เรารวมพลังให้เป็นเนื้อเดียวกันห่วงใยกันผูกสัมพันธ์นั้นแน่นเหนียวยึดพระคำนำมุ่งมั่นนั้นเด็ดเดี่ยวมีพระเดียวคือองค์พระเยซู แบ่งปันความรักให้ประจักษ์แก่ทุกคนโปรดอดทนเพราะพระองค์ทรงให้รู้เดินตามทางขององค์พระเยซูทรงรอบรู้แสงธรรมนำทางไป อธิษฐานทุกการเพื่อกันและกัน รู้แบ่งปันรักพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ร่วมจับมือก้าวเดินกันต่อไป ต่างหนุนใจกลมเกลียวให้เป็นหนึ่งเดียวให้เป็นหนึ่งเดียวนะอย่าแบ่งแยกคริสตจักรกันอย่าว่าคนโน้นคนนี้ให้เพื่อนสะดุดบาปนะคะเพราะพระเจ้าคือความรัก God is love God is love พระเจ้าทรงเป็นความรักนะคะฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า ไม่ขี้หลักไม่ขี้จรลาวนไม่เป็นคนพูดปดไม่ขดไม่โกงไม่โด่งไม่ดันไม่ตีรันฟันแทงไม่แย้งคนรักใครไม่ไหวรูปเคารพไรไรไม่หลวงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรหน้าแม่พระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์จบเล่มนะแล้วแบ่งปันแชร์ต่อทั่วโลกนะคะเป็นพระพรแก่ลูกหลานเหลนหลวนเลื่อล่ารู้ทุกคนพันชั่วอายุเลยนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่กดแชร์ต่อเป็นทอดพระพรด้วยเกรซบีวิจูสวัสดีค่ะ